สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้อยู่ในส่วนของ Smart Home กับการดึงค่าต่างๆของ NAS Synology ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน harddisk การใช้งาน Network เข้ามาแสดงใน Home Assistant แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทาง Synology ที่ส่ง NAS ตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งาน Synology ดี เอส สอง สอง ศูนย์ เจ เป็น NAS ราคาประหยัด เดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มเร็วๆนี้นะแต่วันนี้เรามาดูวิธีการดึงค่าจากตัว NAS ขึ้นมาแสดงใน Home Assistant กันก่อน ค่าที่ดึงได้นะครับ อย่างที่ผมแสดงอยู่ตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน Network ของตัว NAS สถานะ harddisk ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องนะครับ แต่หน้าที่ผมเปิดให้ดูอยู่เนี่ยเป็นของ NAS ตัวใหญ่ที่อยู่ในบ้านผมนะวันนี้จะมาสาธิตกับชุดเล็กๆ ชุดนี้ให้เข้าใจง่ายๆ ตั้งแต่เริ่มเลยนะ มีอุปกรณ์อยู่ก็คือเราเตอร์ MikroTik ตัวนี้เราเตอร์ธรรมดาทั่วไป ต่อไปก็คือ Raspberry Pi นะครับที่ run Home Assistant อยู่นั่นเอง แล้วก็ NAS Synology ของเรานะฮะทั้งหมดเนี้ยจะต่ออยู่บน network เดียวกันนะครับ เสียบสายแลนเข้ามาที่ตัวเราเตอร์ทั้งหมด แล้วก็วิธีการทำจะมีอยู่ สอง ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนแรกคือการ create account บน NAS Synology ของเราเพื่อให้เจ้าตัว Home Assistant เข้าไปเกาะอ่านข้อมูลออกมาได้ ส่วนขั้นตอนที่ สอง ก็คือการเอา Home Assistant ของเราเนี่ยเข้าไปอ่านค่าจาก NAS มาแล้วก็ให้มันแสดงออกมาเป็นหน้าจอที่สวยงามที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ไปดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า วิธีการเข้าไปใน NAS ก็เหมือนที่เราใช้ NAS Synology อยู่ปกตินะพิมพ์ ไอ พี Login Password อะไรพวกนี้ พอเข้ามาได้แล้วนะครับ เข้ามาที่ Control Panel เลือกที่ User แล้วก็ create user ใหม่ขึ้นมา หนึ่ง user นะครับ เราเอาตั้งชื่อว่าเป็น Home Assistant ก็ได้ เพราะว่า user เนี้ยเราจะให้ Home Assistant เข้าไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ให้คนปกติใช้นะครับ ในส่วนของ password นะครับ เราจะให้ Synology generate random password ขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ password ที่ปลอดภัยในที่สุดในโลกก็ได้ หนึ่งถึงศูนย์ อะไรแบบนี้ เสร็จแล้วกด next ไป Group นะครับ ให้เลือก Group Admin ด้วยนะครับ ด้านบนนี้ แล้วก็ next ไปในส่วนของ Share Folder Permission นะครับ เราไม่ต้องให้ Account เนี้ยอ่านไฟล์อะไรได้เลยนะครับ ก็ติ๊กไปว่า no access ในส่วนของ Quota เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น unlimit อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมาตั้งค่าอะไร เพราะว่าเราติ๊ก user group ของเราเป็น admin นั่นเอง ก็ next ไปได้เลย ในส่วนของ permission ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องให้เข้าถึงอะไรเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว แค่ให้มันเข้าไปอ่านค่าเฉยๆ กด next ไปได้ แล้วก็ next เลย อันนี้มันก็ list มาว่าเออเราทำอะไรไปบ้างนะกด apply ตรงนี้เราสร้าง user ให้บน NAS Synology เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่ามี user ใหม่โผล่ขึ้นมา หนึ่ง อันตรงนี้ ขั้นตอนแรกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ สอง ก็คือการนำเจ้าตัว Home Assistant มาอ่านค่าจาก NAS ของเรานั่นเอง วิธีการทำก็คือเข้าไปหน้าของ Home Assistant ที่เราติดตั้งไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งไปดูคลิปเก่าผมได้นะ มีวิธีการติดตั้งสอนอยู่ไม่ว่าจะเป็น Raspberry Pi หรือเป็นพวก VMware แบบนี้นะครับ แต่ถ้าติดตั้งแล้วเข้าไปเลย เข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าโล่งๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครมีเซ็นเซอร์ทำอย่างอื่นไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไปที่หน้า configuration แล้วไปเลือกที่ integration แล้วกดบวกด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Synology นี่มันจะขึ้นมาตรงนี้คือ Synology ดี เอส เอ็ม ก็กดเข้ามาได้เลย มันจะถามเรา สี่ อย่างนะครับ ช่องแรก host ช่องนี้เราจะใส่ ไอ พี address ของตัว NAS แต่ถ้า NAS ใครยังไม่ได้ fix ไอ พี แนะนำให้ไป fix ไอ พี ของ NAS ก่อนนะ ถ้า ไอ พี มันเปลี่ยนเราก็ต้องมาตั้งค่าใหม่ต้องทำอะไรแบบนี้ ทางที่ดีคือไป fix ไอ พี ก่อน fix ในเราเตอร์ของเราเนี่ยแหละนะครับ ผมก็จะใส่ไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดแปดจุดสองห้าสาม นะครับ อันนี้คือ ไอ พี ของ NAS ผม ต่อมา username ก็คือ username ที่เราเพิ่ง create ไปในตัว NAS เมื่อกี้นะครับ ก็ Home Assistant อ่า password ก็ password อันเมื่อกี้นะครับ ผมให้มัน random ขึ้นมา ส่วน port นะครับ ถ้าเราใช้ เอส เอส แอล เราให้ใส่ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่ถ้าเกิดไม่ใช้ เอส เอส แอล ก็ใส่ ห้าพัน ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ใช้ไม่ใช้ก็ติ๊กตรงนี้เอานะครับ โดยปกติแล้วก็ใช้นะครับ กด submit ไป รอมันหมุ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 นแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มันก็บอกว่าสำเร็จแล้ว success นะฮะ เจออุปกรณ์ดังนี้ มี NAS ของเรา มี hard disk สองตัวที่อยู่ใน NAS แล้วก็มี volume volume ก็คือก้อนที่เอาไว้เก็บข้อมูลนะ ผมขอเรียกง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่เรา create ขึ้นมาในตัว NAS นะครับ กด finish ไป มันก็จะโผล่มาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในหน้าแรกก็จะเห็นว่ามันยังไม่มี NAS ของเราขึ้นมานะ อันนี้ก็คือเหมือนกับการเพิ่มอุปกรณ์อื่นๆใน Home Assistant เลยก็คือเราต้องลาก entity ต่างๆ ขึ้นมาแสดงเองมาจัดรูปแบบเองว่าจะให้มันขึ้นแบบไหนอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะทำคลิปต่อมานะครับจะหลังจากนี้อีกเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะถ้าทำแล้วเดี๋ยวก็มันก็จะมีตัว i ขึ้นแถวนี้ได้แหละนะวันนี้เดี๋ยวขอ fast forward ทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าทำยังไง จัดหน้าต่างหน้าตาเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะฮะ ที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือการใช้งาน ซี พี ยู อย่างที่สองคือการใช้งาน แรม อย่างที่สามคือการใช้งานพื้นที่ของตัว NAS ซึ่ง NAS ตัวนี้ใหม่จัดนะ ยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเลย มันก็เลยโล่งเลยนะครับศูนย์เทราไบต์ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย ต่อมาก็คือเป็นสถานะของ harddisk ที่อยู่ในตัว NAS NAS ตัวนี้ใส่ harddisk ได้ สอง ตัว ผมก็เอามาขึ้นทั้ง สอง ตัวเลย ทั้งสถานะว่ามันยังปกติไหม แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือ Network ก็คือ LAN ของตัว NAS นั่นเองนะ เวลาโอนไฟล์โอนอะไรมันก็จะขึ้นว่าใช้ความเร็วไปกี่เมกกี่อะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้อยู่เฉยๆ เปิดแค่หน้า ดี เอส เอ็ม เปิดอะไรแค่นี้นะ มันก็เลยขึ้นแค่นี้แหละนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการดึงค่าจาก NAS Synology ขึ้นมาแสดงใน Home Assistant นั่นเอง อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ ทวิช อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ คลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ